แต่บางทีก็ไม่อยากให้ไป มากหรอกใช่เพราะบางทีมันเหมือนไป
ตัวตัวปากตัวคำอ๋อ
ครับ
ต่อปากต่อคำคนก็มีสิทธิ์พูดได้แหละ
ต้องขอพี่บอยครับพี่บอย
อ๋อ
ก็พูดไปเรื่อยแหละบางที
พี่บอยเชิญด้านนี้เลยครับพี่บอย
อยาก
ก็
ครับพี่บอยจะรู้
รอ
เออติดรอติดอะไรมั่งบางทีก็ไม่ได้เห็นว่าที่ทำน่ะมันมัน
ว่าทีมตลกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมทุกท่านเลย ครับ
มีปัญหากับ สุขภาพตาดำ
พี่บอยครับมาร่วม
ค่ะ
เขาคงจะเป็นห่วงมากกว่าคงจะ
วันนี้ก็ อย่างที่บอกนะก็
หน้าเก่าไม่ดีกว่าเหรอ
หลายอย่างก็
ค่ะ
อันนี้มันโอเคนะแต่คนจะคิดแต่แกคิดยังไงก็ได้มันบ้านแล้วมันประชาธิปไตยมันเสรีอยู่แล้ว
ท่านนายกนะและก็ท่านสส ทีมสมาคมตลกครับ
ค่ะ ค่ะพี่หม่ำค่ะเห็นเมื่อกี้แสบตา
โดนแดดเมื่อกี้แสบตาไปหน่อยนึงผมยังไม่หายไม่หายยังหายไม่ไม่สนิท
อ๋อ ค่ะอันนี้กี่วันแล้วค่ะ
น่าจะสิบสองแล้วนะ
ค่ะมัน
สิบสองประมาณสิบสองวัน
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
พอมันเหลือกตาแล้วมันจะมันจะคล้ายๆเหมือน
ตอนนี้คงจะพร้อมแล้ว
มันจะเป็นคล้ายๆดึงหนังคล้ายๆมีใครมา
ทั้งสองฝั่ง ยังไม่พร้อมเลยนะครับ
ดึง
อ๋อ
หนังตาคล้ายๆใครมีใครมาดึง
ค่ะ
เริ่มชินยัง
ค่ะ
ทีมตลกนะครับทีมตลก
คะพี่หม่ำสิบสองวันแล้ว
ก็ยังไม่ยังไม่ชินเท่าไหร่บางทีมันก็
ไม่พร้อม
กระพริบกระพริบมันก็รู้สึกอะรู้สึก
อืม
แต่เมื่อกี้โดนแดดรู้สึกเลยว่าแสบตา
ค่ะแล้วออกมาอย่างนี้พี่มดว่าไหมพี่แบบ
เขาก็บอกว่า
ครับตอนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
วันนี้วันนี้หลานก็อยู่ที่บ้านนะหลานนะ
อ๋อ
นะครับ
หลานก็อยู่ที่บ้านนะวันแม่ก็นั่งกินกันกับ
เป็นฟุตบอลดาร์บี้แมตช์การกุศล
หลาน ก็ออกมาจากบ้านบ่ายสอง
พร้อมแล้วนะครับฟุตบอลดาร์บี้แมตช์การกุศลระหว่างทีมองค์การ
อ่ะอันนี้เอาใหม่ออกยังคะใหม่ ไหมอะค่ะไหมเรื่องมัน
ตัดแล้วตัดแล้วไหมตัดตั้งแต่เจ็ดวันละ
บริหารส่วนจังหวัดนครปฐม และสมาคม
อ๋อ
เจ็ดวัน
ศิลปินตลกประเทศไทยเริ่ม
ค่ะหมอว่าไงบ้างคะมาอีกกี่วันหาย
แผลดีมาก
แล้วณบัดนี้ครับ
ค่ะอ๋อ
เพราะบางคนไปทำมาตาจะดำนะ
อ๋อ
จะบวมทั้งสองข้างอันนี้เฉยๆ
ค่ะ
คือแดงตรงนี้อย่างเดียว
อ๋อ
แดงเพียงแค่มันรู้สึกว่ามีใครมันเหมือนมี มันหน่วงหน่วงหนังตานั่นเอง
ค่ะยังไม่ชินว่างั้น
ยังไม่ชินแต่ภาพรวม อย่างที่บอกนั่นแหละคนที่มาชอบ
บูลลี่
เออเออ
บูลลี่
ก็ก็ก็ถ้าถ้าอ่านข้อความถ้าอ่านดูคลิปที่ที่บอกมาแล้วก็ดู
นำโดยท่าน
หลายๆช่องที่ที่ที่ให้สัมภาษณ์อ่ะ
สสดรพานุวัฒน์สะสม
ค่ะ
เขาบอกว่าหนังตามันตกมาสี่ห้าปีแล้ว
ทรัพย์ครับ
อ๋อ
ของสมาคมตลกนำโดยนายกโอบะสไนเตอร์ครับ
เลยหาจังหวะนี่ไปคุยกับ สยามเลเซอร์มา หกเจ็ดเดือนนะกว่าจะไปทำตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันกลัวเจ็บกลัวคนก็จะอำ
วันนี้ทางดรสส
กลัวว่าเมื่อเที่ยงหนูจะอำก็ติดหล่อติดอะไรพวกนี้จริงๆแล้วถ้าลองดูภาพเก่า
ภานุวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับ ลงฝั่งทีมสมาคมตลก
ค่ะ
ดูภาพเก่ากับภาพภาพเก่ากับภาพใหม่อันใหม่
ด้วย
มันจะดูดูรู้เลยว่า
มันตก
ด้านซ้ายมันเกือบจะปิดตาดำแล้ว
อ๋อ
วันนี้เป็นทีมของอบจนะครับนำโดยสจธนพันธ์โชคอำนวยสุขประธานสภา
มันไปแย่มันไปแย่ตาดำมันเนี่ยขนตามันไปแย่ตาดำ แล้วตาตามันก็ไหล
อ๋อ
พอมันตาไหลมันมันก็แบบมองไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเจนแต่รู้สึกดีขึ้น
อบจจังหวัดนครปฐมนะครับ
ค่ะ
มองเต็มตาขึ้น
อ๋อค่ะ
เห็นก่อนนี้ก่อนหน้านี้บอกว่าแม่เมียกับลูกแบบอยากให้ไปทำตั้งนาน
มดกับพี่
อยากให้ไปทำตั้งนานแล้วตั้งแต่สามสี่ปีที่แล้วแล้ว
แล้ว
อืม
ว่าพ่อมันเดี๋ยวมันจะตกลงมาอีกนะมันก็ตกจริง
ครับต้องขออภัยฝั่งทีมอบจด้วยนะครับรายชื่อพวกท่าน
พอปีสุดท้ายเนี่ยปีนี้ปีที่สี่มันมันตกมาแบบเห็นได้ชัดเลยว่า ลองเปรียบเทียบภาพเลย
เราไม่ทราบเลยครับต้องขออภัยนะครับ
ก่อนผ่าตัดอ่ะ
อ๋อ
ก่อนไปไปไปเอาดึงขึ้นรู้รู้เลยว่า
เพราะว่าขอใหม่ได้ไหม ครับผม
มันมันบังตาดำไปหมดแล้ว
ค่ะนะน้องเอมเขาแบบโพสต์ยาวเลยน้ำหม่ำ
ฟุตบอลการกุศล แมตช์สำคัญ
เออ
ที่แบบว่าแบบปกป้องพ่อ
ระหว่างองค์การบริหาร
ก็ภาษาลูก
น่ะ
ส่วนจังหวัดนครปฐมกับสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
นั่นแหละ มันก็ ลูกอ่ะก็คือลูกมันแหละ
อ๋อ
แต่บางทีก็ไม่อยากให้ไป มากหรอกใช่เพราะบางทีมันเหมือนไป
ตัวตัวปากตัวคำอ๋อ
ครับ
ต่อปากต่อคำคนก็มีสิทธิ์พูดได้แหละ
ต้องขอพี่บอยครับพี่บอย
อ๋อ
ก็พูดไปเรื่อยแหละบางที
พี่บอยเชิญด้านนี้เลยครับ พี่ปอย
อยาก
ก็
ครับพี่ปอยจะ
รอ
เออติดรอติดอะไรมั่งบางทีก็ไม่ได้เห็นว่าที่ทำน่ะมันมัน
รู้ว่าพี่น้องแฟนๆรางวัลจังหวัดนครปฐมทุกท่านเลย ครับ
มีปัญหากับ สุขภาพตาดำ
แต่พี่ปอยนะ
ค่ะ
มีเสียเซลล์บ้างไหมคะบ้าง
ไม่ไม่ไม่ผมเฉยๆครับนั่นแฟนคลับผมนั่น เอฟ ซี ผม
ครับแล้วก็
อ๋อ
พวกนี้ก็เป็น
พี่เอด้วยนะพี่เอพี่ปอย
เขาคงจะเห็นหน้าเก่ามากกว่ามั้ง จะเห็นหน้าเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อเขาคุณแม่เขาเดี๋ยวก็รู้
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเขาบูลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีชีวิตอยู่เขาจะเป็นเหมือนผมนั่นแหละหนังตาก็จะตกก็จะมีไขมันตรงนี้เดี๋ยวก็ไปผ่าเหมือนผมนั่นแหละ
ครับก็เป็นคู่ นะ ใหญ่คู่โตแล้ววันนี้นะฮะที่เป็นการกุศลดัง
เดี๋ยวผมบูลลี่
อ๋อ
ผู้ใหญ่คู่
มั่งเดี๋ยว
ค่ะ
สำคัญสำหรับวันนี้ถือว่าเป็น
แต่พี่หม่ำได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมที่คอมเมนต์คอม
ใครนะ
ผู้ใหญ่
ได้อ่าน
เมนต์มา
สำหรับสมาคมศิลปิน
คอมเมนต์ไหมคะ
ไม่ไม่นี่ไม่มีโทรศัพท์
ตลกนะฮะที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับ
อ๋อ
มีแต่ลูกมาเล่าให้ฟังมีแต่เมียมาเล่าให้ฟังมีแต่คนเพื่อนมาเล่าให้ฟัง
ทาง จังหวัดนครปฐมนะฮะครับ
อ๋อ
ถึงอ่านผมก็ไม่ไม่
อ่านะครับเชิญครับพี่น้องครับ
ผมก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก
อืม
เขาคงจะเป็นห่วงมากกว่าคงจะ
วันนี้ก็ อย่างที่บอกนะ
หน้าเก่าไม่ดีกว่าเหรอ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็
ค่ะ
อันนี้มันโอเคนะแต่คนจะคิดแต่แกคิดยังไงก็ได้มันบ้านแล้วมันประชาธิปไตยมันเสรีอยู่แล้ว
ท่านนายกนะฮะและก็ท่านสสนะ
ค่ะ
ก็ภาพรวมๆก็ไม่ได้
ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ไม่ได้ซีเรียสเลย
ไม่หน่อยเนาะพี่หม่ำ
ก่อนนะครับครับผม
ไม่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 ผมว่าต่างคนต่างมีความคิดกันแต่ละอย่าง
หลงแพ้ชนะไม่สำคัญนะ
ค่ะ
มันคิดไม่เหมือนกันนะ
เราเอาความ
อ๋อ
นะสนุกสนานและก็
แต่แต่ลูกเมียน้อยแทนหรือว่ายังไงอะคะ
เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนนะครับ
ลูกอาจจะน้อยแทนก็ได้แต่อาจจะ เมื่อกี้เจอกันเขาจะบอกว่าอย่าไป
คนไลค์คนไลค์ทั้งสองฝั่ง
กับเขามากนะลูกนะ
อืม
เออคือแบบให้มัน
ครับ
แบบ พอดีพอดี
เย
ค่ะ
บางทีคนเขาอยากพูด้อ่ะให้เขาพูดสนุกเขาให้เขาพูดไป
โอ้พูดอะไรไม่รู้เรื่องก็
ค่ะเห็น
ไม่ไม่มีอะไร
ไอ้
ค่ะพี่มดบอกว่าเหมือนสอนรามน้ำเพชรเลยค่ะ
ไม่ได้
โอ้
สวยดีกันแน่
ตาวาว
ตาหวานเลยใช่
นะก็ นะวันนี้ก็ร่วมทีมด้วยหลายคนนะนะ
คือบางทีก็หัวเราะตัวเองเหมือนกันแต่ ทาง สยามเลเซอร์เขาก็บอกเหมือนกันนะว่า
ขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับ
อีกไม่เกินเดือนสองเดือนมันก็จะปกติมันก็จะจะไม่มีสองชั้นแล้ว
พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมตั้งแต่เช้านะ
อ๋อ
ก็จะเข้าสู่สภาพเดิม
หลายวันแล้วด้วยที่พวกเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะมันหายไวเหมือนกันนะพี่เนาะ
อันนี้
ก็
หมอเขาจะบอกเลยว่า
ได้รับความกรุณาจากพี่น้องชาวนครปฐมแล้วต้องขออภัยพี่น้องชาวนครปฐมด้วยวันนี้นะฮะ
ตาคุณหม่ำไม่ช้ำไม่อะไรแสดงว่าผิวหน้าดีมากเลย เขาก็เลยแนะนำว่ามาเสริมจมูกอีกไม่ไม่เอาดีกว่าครับ
ช่วงที่เราไป
<laughs> อันอันนี้จริงเหรอคะเสริม
นะฮะ
ก
จมูก
็หยอกเล่นเขาก็หยอกเล่น
ความรู้ปรากฏว่าจะรถราเยอะ
ค่ะ
อืม
ไปหน่อยติดไปนิดหนึ่งนะครับได้รับความสะดวกก็
ค่ะเห็นเห็นเพื่อนเพื่อนพี่โหน่งอะไรแกก็แซววิดีโอคอลมาเยี่ยม
แซวทั้งนั้นแหละไอ้โหนงไอ้เท่งไอ้พงไอ้พันไอ้ตุ๊กตุ๊กกี้ก็แซวทั้งนั้นแหละ
ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ และช่วงเย็นๆนะอีกสักครู่หนึ่ง
ก็รู้รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะท่านเจ้า
รู้อยู่แล้ว
ค่ะแล้วแล้วจริงไหมคะที่บอกว่าผ่าตัดแล้วห้ามกินอาหารอีสานน่ะที่
คุณ หลวงพ่ออลงกตนะครับ
กินตั้งแต่แรกแล้ว
เขาบอก
จะมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เอ้า
ไม่แบบว่ากินปลาร้าไม่ได้ก็ใส่ก่อนเลย
ตอนที่
เอ้า
ก็ไม่เห็นเป็นไร
เที่ยงนะ ที่สหกรณ์
หมอ
มันห้ามไม่ได้เนี่ยก็ต้องบอกหมอดิ
ก็ เหมือนกันนะครับผม
อ้าวเหรอ
ใช่ก็ล่อวันแรกเลยแจ่วปลาร้าเลย
ใครไหวไม่ไหวก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนกันได้ตลอดนะฮะ
ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เห็นเป็นไรแต่ว่าเขาเขายอนะว่า
ตลกช่วงนี้ก็ อย่างคุณใหญ่นะฮะท่านก็ลงไปแล้วเรา
หนังตาคุณหม่ำดีมากเลยไม่
อ๋อ
มีตลกที่นี่นะที่เป็นกองอยู่นะ
บวมไม่ตาเป็นหมีแพนด้า
เรียกพี่หม่ำ
โอเคเลยโอเค
ครับวันนี้ฝั่งสมาคม
ค่ะ
มากๆเลย
ตลกก็นำโดยท่านด็อกเตอร์สสของ
อ่าล่าสุดเห็นไปเจอน้องธัญญาแล้วแซวน้องธัญญาสยามอ่ะ
ธัญญา ธัญญาเนี่ย
ผมนิดนึงแล้วกันเนาะ
หน้าเขาก็เปลี่ยนนะ
เออพระนางหน้าใหม่
เขาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยคือเขาคงจะไป
เขาทำจมูกทำ
ทำตาทำจมูก
เออทำนู่นทำนี่มาเยอะมากหน้าตาเขาเปลี่ยนไปเลย
ตลกเนี่ย ดูนายกอบานะ
เออ
เขาก็มองหน้าผมเหมือนกัน
ตรงนั้นตลกยอมไม่เล่นนะถ้าเป็นไฮโลก็เล่นอะไรนิดหน่อย
ว่าเฮ้ยพี่หม่ำพ่อพ่อหม่ำก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งถ่ายมันนั้นไปโปรโมทหนังเรื่อง
ใครพูดใครพูดใครพูด
เลิฟเลยร้อยเอ็ดเนี่ยซึ่งจะฉายวันที่แปดกันยาเนี่ย
ค่ะ เออ
หน้าเขาก็เปลี่ยนนะ
นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นการกุศลนะก็
สรุปแล้วทั้งสองคนทั้งพระเอกทั้งพระเอก
อย่าง
เออ
หน้าตาเปลี่ยน
ที่นายกอบาได้บอกไปแล้วว่า
ค่ะเป็นพระนางหน้าใหม่
พระนางหน้าใหม่เป็นพระเอกหน้าใหม่ครับแล้วก็นางเอกหน้าใหม่ครับ
แล้วก็ท่านนายกนะครับได้บอกไปแล้วว่า
ค่ะแต่ว่าจริงๆมันสามปีแล้วเนาะพี่หม่ำ
หลายปีแล้วนะไม่มีงานขึ้นมาในสมาคม
เกือบเกือบเออเกือบเออสามปีแล้ว
อ๋อค่ะ
นะฮะครับต้องขอบคุณใจบุญสะสมทรัพย์ทุกท่านนะครับ
ครับนี่ก็ นี่แจ๊กกะลีนก็เล่นด้วยครับเล่นเป็นพี่สาวนางเอก
ค่ะ
ในรอบสาม
พี่หม่ำแล้ว
ค่ะ
ปีตั้งแต่มีโควิดนะ
หน้ามันจะมันจะเข้าที่อีกไห
เขาบอกสักเดือนกว่าๆเลยนะไม่เกินนี้แหละสักเดือนกว่าๆเข้าที่เข้าทางนะ
ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่สุภาพรสะสมทรัพย์ ท่าน
อ๋อต้องรีวิวอะไรให้เขาไหมคะ
นายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์
เขาก็รีวิวไปแล้วนี่เขาก็พูดเขาก็ถ่ายตอนผ่าตัดก่อนผ่าตัด
ท่านสสดรภานุวัฒน์สะสมทรัพย์และมาดามดรชุตินันท์สะสมทรัพย์นะครับ
ค่ะเออไม่ อ่ะถ้าให้ให้พี่น้ำหม่ำรีวิวว่ามันน่ากลัวไหมคะผ่าตัดตา
ท่านช่วยเหลือสมาคมทุกครั้งที่มีกิจกรรมนะ
ไม่ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่เจ็บด้วย
ค่ะ
ช่วยเหลือพวกเรามาตลอดตั้งแต่โน้นที่กำแพงแสนเมื่อ
หรือว่าเป็นที่ผมคนเดียวผมไม่ทราบนะ ผมทำมาผมแค่แสบเฉยๆแล้วก็
ปีที่แล้วท่านก็ช่วยเต็มที่ครับเดี๋ยวท่านดรสสภานุวัฒน์สะสมทรัพย์จะเป็นคนเขี่ยบอลนะครับ
รู้สึกหน่วงตาเฉยๆ มันไม่ได้แบบ คือเหมือนเหมือนไม่ได้ มันแค่แสบหน่อยๆคันหน่อยๆแค่นั้นเอง
ค่ะ
วันที่หนึ่งก็
ข่าวดีจากทางสมาคมตลกนะครับถ้าเกิดยิงประตูฝั่ง
แสบแสบ วันที่สองวันที่สาม คัน คันแบบ
อบจได้
ทำอะไรไม่ได้
ลูกละหนึ่งหมื่นบาทครับ
บางทีก็
นี่โอ้โหกับทีมงานอบจด้วยนะครับ
ขยิบขยิบหน้าผาก
ลูกละหนึ่งหมื่นบาท
ทำอะไรไม่ได้อย่าลืมนะวันที่แปดนะแปดกันยาเลิฟ
ค่ะ
ยังไม่บอกนิดนึงนะ
เลยร้อยเอ็ดครับ
อ่ารอบสื่อวันไหนคะรอบสื่อ
ช่วงนี้พักครึ่งเรา
รอบสื่อวันที่ห้าครับ
เชิญ
วันจันทร์
ห้ากันยาห้ากันยา
ค่ะ
คุณหม่ำเอายิงลูกโทษนะครับ
ไปดูจักรีนด้วยครับ
ค่ะ
นะ
ปกติต้องคอย
แล้วก็ผม
ปกติ
ระวังต้องอะไร
ไอ้ลุงมาสองชุดเลยนะ
ผมเพิ่งโดนน้ำได้มาสองวันเอง
เตะไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ชุดหนึ่งนะฮะ
แล้วไฟอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบเวลา
ยังยังมีอยู่นะครับ
เมื่อกี้โดนแดดเมื่อกี้รู้สึกแต่เพราะ
ถ่าย
เอาละครับเอาละครับโอ้โหแล้วครับลูกนี้แม่
ไม่ได้ไม่โดนแดดมามาหลายวันแล้วแต่เมื่อกี้ช่วงบ่ายสาม
แม่เกือบไปแล้วนะถ้าหลุดไปเป็นเรื่องเลย
รู้สึกจะแสบแสบตา
ครับทางทีมสมาคมตลกก็
คล้ายๆมัน
มันมัน
นำโดยท่าน
ไม่ไม่ไม่
แสงแดด
ดรสสพนุวัฒน์สะสม
ไม่สู้แดด
แต่ว่าจากจากประสบการณ์คนเฮ็ดเฮ็ดบอยนั่น
ทรัพย์ นายกโอบะเสียงเหม่อโจอี้กาหน้าต๋อง
อ่า
ไอไอของพี่หม่ำมันดีมากเลยนะมันไม่มีช้ำเลยอ่ะ
ชวนชื่นนายคอมเมดี้ศักดิ์จ๊กมก โตเต๋
ไม่ไม่ทำแค่
เนียนมาก
เชิญยิ้ม
นี้หน่อยเดียวแดงตรง
อ่ะเออ
นะครับช้างชวนชื่น
นี้หน่อยเดียว แดง
มัน
นะครับ
นี้หน่อยเดียว
มันช้ำ
แล้วก็ไอ้ดำนะครับ
นะแดงนิดนิดเดียวเอง
อ๋อแต่ตาตาเขาทำดีมากเลยพี่หม่ำ
นะ ก็ก็เนียนดี
นะครับก็วันนี้
เนียน
แต่ต่อไปมันจะไม่เป็นชั้นแล้ว
นะครับ
ไม่เขาว่าอีกเดือนสองเดือนไม่ไม่ใช่มันจะเป็นกลืนกัน
ท่านได้ ครับเปลี่ยนให้
หลังจากหายบวมใช่ไหม
บอกไหวนะครับท่านครับ
อ่า
อ่า
ท่านบอกไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่นะยัง
จักบาทคันอายคัน
อะไรนะ
ไหวอยู่
คันไปเฮ็ดมันจักบาทค่ะ
เดี๋ยว
มันถึงหลาย